ครับสำหรับตัว Apple Watch Series 11นะครับ ก็สามารถเป็นชัตเตอร์ให้กับ iPhone นะครับ โดยไม่ต้องเปิดกล้อง iPhone ก่อนนะครับ ก็มาเลือกเมนูชัตเตอร์ได้จากตัว Apple Watch ได้เลยนะครับ ที่ทรงกลมนะครับ โดยเราต้องเพิ่มเมนูกล้องในทรงกลมก่อนนะครับ หากเราไม่มีอยู่ตอนแรกนะครับ ให้ทำการแก้ไขนะครับ ก็แตะเครื่องหมายบวกด้านบนนะครับ เลือกเมนูรีโมทกล้องนะครับ แตะเลือกนะครับ เรียบร้อยกดเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นก็ใช้งานเมนูกล้องได้แล้วนะครับ กดรีโมทกล้องนะครับ นะครับ ก็จะแสดงผลเหมือนกับตัวกล้องของเรานะครับจากนั้นก็กดชัตเตอร์ได้ปกตินะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถตั้งเวลาถอยหลังได้นะครับ ก็เลือกกล้องหน้ากล้องหลังได้นะครับ เลือกเปิดปิดแฟลช Live Photo ได้นะครับ เลือก HDR ได้ด้วยนะครับ นะครับ ก็สะดวกมากนะครับ